สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูฝนนะคะมีการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการเดินทางของน้ำมาฝากเด็กๆนะคะ
เดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคือสีผสมอาหารนะคะ มีน้ำค่ะ มีทิชชู่นะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ สำหรับครูฝนใช้แค่สามใบนะคะอ่ะทีนี้เรารู้จักอุปกรณ์กันแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำเราทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเทน้ำลงในแก้วก่อนนะคะ เราจะเทใส่ในแก้วที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเว้นไว้แก้วที่สอง เรามาเทใส่แก้วที่สามนะคะ เทน้ำตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ เมื่อเทน้ำเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาใส่สีผสมอาหารลงในน้ำ นี่คะ หยดสีผสมอาหารลงไปในแก้วนะคะ หยดไป สามสี่ หยดนะคะ ตามต้องการของเด็กๆเลยนะคะ หยดลงไปเลย พอเราหยดสีผสมอาหารลงไปในน้ำแล้วอ่ะเด็กๆลองมาดูใกล้ๆนะคะ อ่าเห็นไหมคะ สีผสมอาหารกำลังจะกระจายไปทั่วน้ำแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ คุณครูฝนนะคะ ก็จะเอาทิชชู่นะคะที่พับแล้วนะคะ มาใส่ในแก้วที่หนึ่ง แก้วนี้นะ แล้วก็หย่อนมาแก้วที่ไม่มีน้ำนะคะ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะพับทิชชู่นะคะ แล้วก็ใส่ในแก้วสีเขียว แล้วก็โค้งใส่แก้วที่มันว่างนะคะ ที่ไม่มีน้ำนะ อ่ะทีนี้เด็กๆลองมาดูใกล้ๆนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่ะเด็กๆลองมาดูซิเห็นไหมคะ น้ำมันจะค่อยๆซึมขึ้นมานะคะ จากกระดาษทิชชู่ไหลมาอีกแก้วหนึ่งที่ไม่มีน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการทำหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะลำเลียงขึ้นมานะคะ อ่ะเด็กๆดูนะ เราจะทิ้งไว้สักพักนะคะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งรอเวลาผ่านไปนะคะ น้ำจะเดินทางจากแก้วหนึ่งใบนะคะ ไปอีกแก้วหนึ่งใบ ผ่านกระดาษทิชชู่นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเนื่องจากกระดาษทิชชู่นะคะ มีคุณสมบัติในการซึมซับน้ำได้ดีนะคะ เพราะทำมาจากเยื่อต้นไม้นะคะ จึงใช้หลักการเดียวกันกับที่พืชลำเลียงน้ำจากพื้นดินสู่ส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองค่ะ คล้ายๆกันเลยค่ะ อ่ะ เด็กๆดูนะคะ หลังจากที่คุณครูฝนทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าแก้วตรงกลางจะเริ่มมีน้ำนะคะ เพราะว่าทิชชู่นะคะจะค่อยๆดูดน้ำมายังแก้วที่ไม่มีน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูก็อยากให้เด็กๆทำนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ